ครับคุณผู้ชม ผมปอนสิทธิกรมารายงานตัวแล้วนะครับ วันนี้ปอนมากับความชุ่มฉ่ำเลยครับทุกคนครับ อ่า นี่พื้นที่อื่นเป็นยังไงกันบ้าง จังหวัดนครราชสีมานะครับ สลับกันไปกันมาระหว่างแดดกับฝนนะครับ <laughs> ท้องฟ้าชุ่มฉ่ำกันไปเลยครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อ่าปอนพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถมาอยู่บนถนนสายบายพาสนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปสู่ภาคอีสานนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็เราก็เพิ่งผ่านนะครับ ในส่วนของวงแหวนรอบเมือง แล้วก็ด่านขึ้นลงมอเตอร์เวย์ที่ผ่านมานะครับ อ่า นี่ซึ่งบริเวณข้างหน้าตรงนี้นะครับ ใกล้จะถึงแยกของบริเวณแยกจอหอครับเพื่อนๆครับ นะครับผมอ่าถ้าเห็นป้ายข้างหน้าลิบๆตรงนั้นนะครับ ถ้าเลี้ยวนะครับ หรือว่าเลี้ยวขวานะครับ ก็จะย้อนกลับเข้าสู่ตัวเมืองโคราชนะครับ ผ่านขนส่ง นะครับ ขนส่งจังหวัดนะครับนี่จุดสังเกตไม่ยากครับนะ ถ้าท่านใด เคยมาที่นี่แล้วนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ ไม่คุ้นเคยนะครับ บริเวณนี้เนาะจะเป็นแยกนะครับ บริเวณเขาเรียกว่าแยกจอหอก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ เป็นป้ายก็คือตรงไปก็ไปจังหวัดขอนแก่นก่อนเลยนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่อีสานตอนบนนะครับ นะส่วนซ้ายมือวันนี้ปอนจะพาเพื่อนๆนะครับเลี้ยวซ้ายครับนะ อ่ามันมีที่ดินแปลงหนึ่งนะครับอ่าเป็นแปลงขนาดพอดีพอดีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบตารางวาแปลงสวยมากครับนะครับ จะแนะนำเลย แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมองหาหรือนะครับสนใจที่ดินโซนนี้นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ บริเวณนี้นะถนนเส้นนี้ก็คือเส้น สองศูนย์ห้า นะครับ จะเป็นถนนเส้นที่มุ่งหน้าไปสู่ อำเภอโนนไทยนั่นเองนะครับผมเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา แต่แปลงนี้ครับแปลงนี้อยู่ไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากตัวเมืองเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆจากตรงนี้นี่เองนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงนะครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตรงข้ามบริเวณ โรงเรียนบุญเหลือนะฮะวิทยานุสรณ์นั่นเองนะครับผมตรงข้ามกันเลย ซึ่งจากแยกจอหอมาตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะถึงโรงเรียนบุญเหลือนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามปอนไปชมด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราข้ามแยกมานะครับ นี่ บริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านอำเภอโคตำบลโคกสูงนะครับ เป็นอำเภอเมืองตำบลหนึ่งของอำเภอเมืองนะครับ นี่ก็มีปั๊มบริการน้ำมันนะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปอีกเล็กน้อยนะครับ ซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ซึ่งที่ดินแปลงที่แปลงที่ปอนจะพาเพื่อนๆไปชมนี้จะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนพอดีนะครับ อ่าก็ภาพเสียงนะครับชัดไหมเอ่ยนะครับ วันนี้แสงอาจจะไม่แจ่มเท่าไหร่นะครับ อุดมไปด้วย น้ำฝนเลยนะครับผมนี่ ศักยภาพของที่ดินโซนแถวนี้นะครับผม ก็เจริญแล้วนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครบครันแล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองนะครับเพื่อนๆอ่าแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับเพื่อนๆครับนะ อ่าราคาค่อนข้างหายากแล้วก็จับต้องได้ยากในราคาที่เหมาะสมนะครับ ราคากลางหรือราคาตลาดของที่นี่พุ่งสูงแล้วนะแต่มีที่ดินแปลงนี้แหละครับเหมาะที่สุดละนะครับในส่วนของราคาแล้วก็ขนาดของที่ดินนะครับเหมาะสำหรับสร้างบ้านหรือทำอะไรได้หลากหลายเลยนะครับบนเนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบตารางวา นะ เดี๋ยวตรงสะพานลอยข้างหน้าเพื่อนๆเห็นไหมครับนะตรงนี้คือบริเวณหน้าโรงเรียนบุญเหลือละนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกลับรถมาเนาะ อ่าซึ่งทางเข้าจะอยู่ด้านนี้เองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยจะมีป้ายนะครับเขียนว่าวัดจิตเริงพัฒนารามนี่เข้าซอยนี้ก็ได้ครับนะเข้าได้หลากหลายซอยเลยนะครับผมแต่ว่าเราถนัดเข้าจากทางนี้เนาะเดี๋ยวเราไปกลับรถกันมาดีกว่านะครับเพื่อนๆอ้าวเรียนเชิญครับนะไปชมด้วยกันเข้าไปจากถนนตรงนี้ประมาณแค่เจ็ดร้อยเมตรครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวปอนพาเข้าไปชมไม่หลงแน่นอนนะเดี๋ยวไปชมที่ดินแปลงนี้กัน อ้าวมาแล้วครับเพื่อนๆหลังจากที่ปอนพาเพื่อนๆนะครับกลับรถนะ เพื่อที่จะย้อนมาเลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับนี่ซ้ายมือก็คือเอเชียออโต้นะครับเป็นเต็นท์รถนะแล้วก็เป็นปากทางสำหรับเข้าไปเทศบาล ตำบลโคกสูงครับนะที่ดินแปลงนี้เข้าจากทางนี้ก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวปอนจะพาไปเข้าอีกทางนึงนะครับตรงข้ามโรงเรียนบุญเหลือเพราะตอนนี้ปอนจะพาเพื่อนๆเนี่ยผ่านมาชมตลาดสดโคกสูงก่อนนะมาดูความอุดมสมบูรณ์มาดูความน่าอยู่น่าอาศัยของที่นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเจริญรุ่งเรืองทีเดียวข้างในเป็นตลาดนะครับของซื้อของขายมากมายเลยนะเอาละครับเดี๋ยวเราตรงไปอีกนิดนึงนะฮะ อ่าแล้วครับทุกคนพอเราผ่านสะพานลอยมาได้เล็กน้อยนะครับเป็นซอยนี้เลยนะครับเขียนว่าจิต วัดจิตเริงพัฒนารามนะครับเลี้ยวซ้ายไปเลย เข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับตรงไปก็จะถึงที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับ ก็อยู่ในชุมชนนะครับซึ่งก็ไม่ได้แออัดนะนี่ตรงเข้าไปจากซอยนี้นะครับที่เราผ่าน ถนนมาเลี้ยวลงมาจากถนนนะครับ ก็จะมีแยกตรงนี้นะครับให้เราเลี้ยวซ้ายนะเพื่อนๆนี่ นะฮะ ก็จะผ่านชุมชนนะครับ พอหลังจากเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายมานะครับ ในซอยกลางซอยก็จะมีสีกรุงเซอร์วิสนะครับเป็นอู่ซ่อมรถ นะจุดสังเกตนะครับแล้วก็ผ่านอู่นี้ไปอีกสักเล็กน้อยถึงเลย นะครับแล้ว เราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปในที่ดินนะครับเพื่อนๆนี่ใกล้ถึงแล้วครับ ทางเข้าจะอยู่ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆเข้าไปสู่ที่ดินแปลงหนึ่งร้อยหกสิบตารางวานะครับ ให้เลี้ยวซ้ายจากซอยนี้นะเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างหกเมตรเลยทีเดียวนะครับผม นี่จริงๆแล้วที่ดินแปลงที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้านี้เป็นผืนใหญ่นะครับปอนก็ จะทำวิดีโออีกแปลงหนึ่งเหมือนกันนะครับแปลงนี้ก็จะขายในราคาเดียวกันนะครับตารางวาละ แปดพันห้าร้อย แต่เดี๋ยวขออนุญาตแยกเป็นวิดีโอไป ส่วน แปลงหนึ่งร้อยหกสิบตารางวาจะอยู่ท้ายซอยนะครับสุดซอยตรงนี้เองแต่อยู่เป็นแปลงขวามือครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆมาก็สังเกตไม่ยากนะครับไปเลยถึงแล้ว นะเดี๋ยวเราลงไปดูที่ดินกัน ฝนหยุดตกพอดีครับเพื่อนๆเป็นแปลงนี้นะครับเพื่อนๆขวามือนี้เองนะปอนเพิ่งให้คนงานมา ตัดต้นไม้นะครับจะได้สังเกตง่ายๆใบไม้แห้งพอดีสามารถเดินเข้าไปดูได้ครับเพื่อนๆนะ นี่รั้วรอบขอบชิดนะครับเป็นรั้วลวดหนาม เดี๋ยวปอนเอารถลงไปจอดแล้วพาเพื่อนๆไปดูครับ เริ่มจาก มุมนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆนะเมื่อกี้ปอนเพิ่งเอารถไปจอดนะครับแล้วพาเพื่อนๆเดินลงมาดูที่ดินแปลงนี้ที่ปอนจะนำเสนอ นี่ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่า เป็นรั้วลวดหนามนะครับทำไว้แล้วนะแล้วก็ สังเกตดีๆนะครับนี่ครับดูระดับถนนนะครับนั่นหมายความว่าที่ดินแปลงนี้สูงนะครับสูง อ่าไม่มีน้ำท่วมขังแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ถนนเป็นถนนคอนกรีต กว้างๆเลยครับหกเมตรนะ น้ำไฟครบหมดแล้วนะครับมีไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าเลย นะครับ อ่าฮะที่ดินแปลงนี้นะครับเท่าที่ปอนวัดจะมีหน้ากว้างทั้งหมด อ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเมตรครับเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีความลึกเข้าไป ถึงสามสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับนะ นี่รั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แถมฟรีต้นสักนะครับมีอายุสิบห้าปีนะบางต้นสิบห้าปีเลยนี่ ต้นสักทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆนะฟรีเลย นะบนพื้นที่บนที่ดินแปลงนี้นะครับ อ่า ก็ เป็นไงครับเพื่อนๆนะ ดูศักยภาพซะก่อนน่าอยู่ไหมครับนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีบ้านนะครับเป็นบ้าน ท่านอาจารย์นะครับเป็นข้าราชการเนาะแล้วก็ สิ่งแวดล้อมเงียบสงบนะครับผมพอดีฝนเพิ่งหยุดให้นะครับปอนก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆลงมาดูที่ดิน นะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปเดินข้างในหน่อยนึงสูงครับสูงเพื่อนๆนะ อ่าสัปดาห์ที่แล้วปอนเพิ่งให้คนงานมาตัดนะครับตัดกิ่งไม้จะได้เดินเข้ามาง่ายนะครับผมอ่าก็ต้องเรียนให้ทราบว่าที่ดินขนาดหนึ่งร้อยหกสิบตารางวานะครับถ้าสร้างบ้านก็ ถือว่ามีบริเวณทีเดียวสำหรับที่ดินในเมืองอย่างนี้นะครับแวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะครับเงียบสงบ นะครับอากาศไม่ร้อนนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับตามหาที่ดินในเมืองนะฮะในเมืองโคราชนะครับโดยเฉพาะแถวโซนตำบลโคกสูงนี้จะทราบดีว่าราคาจะ ไปไกลแล้วนะครับที่อื่นนะ แต่สำหรับแปลงนี้นะครับปอนขออนุญาตแจ้งราคาเพื่อนๆนะ ปอนตั้งราคาขายไว้ที่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับผม นะฟังไม่ผิดครับ นะครับ ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย อยู่ที่ราคารวมก็ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทครับ นะในส่วนของค่าโอนก็ขออนุญาตช่วยกันคนละครึ่งนะ แต่ว่า ไม่ไม่ไม่แพงครับ เพราะว่าไม่มีธุรกิจเฉพาะนะ นะครับ เพื่อนๆก็เป็นอะไรที่ ถือครองกันมาหลายปีนะครับ คุณเจ้าของถือครองมาหลายปีแล้วล่ะนะช่วยกันออกสักคนละครึ่งนะครับ ได้ราคาดีทีเดียวราคาเน็ตอย่างนี้ นะแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ไม่ได้ไกลนะครับ จากตัว ตัวอำเภอหรือตัวเมืองเลยนะครับ อยู่ห่างจากห้างเซ็นทรัลเพียง สิบห้า กิโลเมตรเอง นะครับ แล้วก็จุดสำคัญสำคัญในเมืองอีกมากมายเลยนะครับ อุดมไปด้วยร้านอาหารนะครับ ร้านสะดวกซื้อ อ่า เอาละครับเพื่อนๆก็ขออนุญาตแนะนำเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแห่งนะครับ บนตำบลโคกสูงที่ปอนพาเพื่อนๆมาชมมารีวิวกันนะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ค่อนข้างสวยมากๆแปลงหนึ่งนะครับผม นี่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ในเมืองอย่างนี้แล้วราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวาสำหรับเนื้อที่ของที่ดินนะครับ ราคารวมก็ราคาดี หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นครับนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ มาทำงานโซนนี้หรืออยากมีบ้านแถวโซนนี้ แปลงนี้ครบจบหมดแล้วครับ ถนนน้ำไฟนะครับ ตามสูตรเนาะ นะก็ตัดสินใจติดต่อปอนเข้ามาได้เลยนะฮะ แปลงนี้คาดว่าน่าจะมีคุณผู้ชมที่รออยู่ทักเข้ามานะครับ ไม่น้อยทีเดียวนะ เพื่อนๆให้รีบเลยนะครับ อ่าเอาละครับสำหรับคลิปนี้ปอนขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อ่าเราพบกันนะครับที่นี่ถ้าท่านใดมาไม่ถูกก็แจ้งปอนมาได้ครับนะเดี๋ยวปอนพาเข้ามานะครับ แล้วพบกัน คลิปต่อไปนะครับ นะ วันนี้ปอนไปแล้วสวัสดีครับ